Born in Queens to Fred and Mary Ann Trump.
โดนัลด์ ทรัมป์มีชื่อเต็มว่าโด นัลด์ จอห์นทรัมป์
His father was a builder
เกิดเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน
and was the greatest influence in young Donald's life.
ปี 2489 ในเขต ควีนส์โบโร
After college,
นคร นิวยอร์ก
Donald faced a decision:
เป็นบุตรคนที่ 4 ของนายเฟร็ด
join his father in Queens
ท รัมป์และนางแมรี่แอน
or dream big
บิดาของทรัมป์เป็นเจ้าของ
and make it in the greatest city in the world.
บริษัทพัฒนาที่ดินอลิซาเบธ
The decision was easy.
ทรัมป์แอนด์ซัน ซึ่งปัจจุบันถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Trump Organization เมื่ออายุ 13 ปี ทรัมป์ถูกส่งไปอยู่โรงเรียนทหารนิวยอร์ก Military Academy เนื่องจากเริ่มมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ทรัมป์จบการศึกษาชั้นมัธยมปลายจากโรงเรียนแห่งนี้ จากนั้นศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยฟอร์ดแฮมเป็น
Learned the building business at his father's side
เวลา 2 ปี ก่อนจะไปเข้าเรียน
while working on his degree at the Wharton School of Finance.
ที่โรงเรียน ธุรกิจวาร์ตัน ที่มหาวิทยาลัย เพนซิลเวเนีย
After college, Donald. The story begins in New York in the early 70s.
ซึ่งขณะนั้นเป็นหนึ่งในสถาบันเพียง ไม่กี่แห่งในสหรัฐอเมริ กา
The city was on the verge of bankruptcy,
ที่มีการสอนเรื่องอสังหาริมทรัพย์
but Donald looked across the river and saw not a troubled city, but a city that symbolized America's greatness,
ทรัมป์จบ การศึกษา ระดับปริญญาตรี สาขาเศรษฐศาสตร์ ในปี 2511 หลังจบการศึกษา งานแรกของทรัมป์ คือการทำงานใน
and he was committed to making it great again.
บริษัทของครอบครัว เขากลายเป็นผู้สืบทอดกิจการของบิดาอย่างเต็มตัว
Notable project was less about renovating a building
ทรัมป์ได้ขยายธุรกิจ
and helping the city rediscover its soul,
ของครอบครัวไปทำ โครงการอสังหาริมทรัพย์ขนาด ใหญ่ในเมืองแมนฮัตตัน
convince the banks that they had a moral
ผลงานชิ้นแรกของเขาคือการแปลงสภาพโรงแรมเก่าคอมมานดอร์โฮเทลให้กลายเป็นโรงแรมแกรนด์ไฮแอทนิวยอร์กที่มีความทันสมัย และสร้างทรัมป์ทาวเวอร์ตึกที่พักอาศัยสูง 68 ชั้น และอสังหาริมทรัพย์ของทรัมป์หรือ Trump Property อื่น ๆ อีกมากมาย รวมทั้งไปสร้างโรงแรมในต่างประเทศ อย่างที่นครมุมไบประเทศอินเดีย นครอิสตันบูลประเทศตุรกี และที่ประเทศฟิลิปปินส์ นอกจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้ว ทรัมป์ยังสร้างอาณาจักรธุรกิจบันเทิงขึ้นมา โดยเป็นเจ้าของการจัดงานประกวดนางงามเวทีต่างๆ ทั้ง Miss Universe Miss USA และ Miss Teen USA Beauty และในปี 2543 ทรัมป์เปิดตัวรายการเรียลิตี้ The Apprentice ซึ่งให้ผู้เข้าแข่งขันประชันความสามารถเพื่อชิงตำแหน่งงานบริหารใน Trump Organization เป็นรายการที่ได้รับความนิยมสูง และจัดต่อเนื่องกันนานถึง 14 ซีซั่น อย่างไรก็ตาม ทรัมป์เคยประสบปัญหาทางการเงินรุนแรงถึงขั้นถูกฟ้องล้มละลายทางธุรกิจ เมื่อปี 2531 จากการซื้อทัชมาฮาลคาสิโน สถานการณ์การเงินของทรัมป์ฟื้นตัวหลังจากบิดาของเขาเสียชีวิตในปี 2542 โดยทิ้งพินัยกรรมแบ่งมรดกของเขาที่มีประมาณ 250-300 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้แก่ลูกๆ นิตยสารฟอร์บประเมินว่าทรัมป์มีทรัพย์สินประมาณ 160,000 ล้านบาท แต่ทรัมป์ยืนยันว่าเขามีทรัพย์สินประมาณ 360,000 ล้านบาท นอกจากด้านธุรกิจแล้วชีวิตคู่ของทรัมป์ก็เป็นเรื่องราวที่คนให้ความสนใจไม่น้อย เพราะทรัมป์แต่งงานถึง 3 ครั้ง และภรรยาของเขาทุกคนล้วนแต่เป็นดาราหรือไม่ก็นางแบบ ภรรยาคนแรกคืออีวาน่า เซลนิโควา นักกีฬาและนางแบบชาวเช็ก ทั้งคู่มีบุตรด้วยกัน 3 คน ต่อมาทรัมป์หย่าขาดจากภรรยาคนแรกและไปแต่งงานกับมาล่าเมเปิลและมีบุตรสาว1คน ส่วนภรรยาคนปัจจุบันคือเมลาเนียนางแบบสาวชาวสโลวีเนีย ทั้งคู่มีบุตรชาย1คน ทรัมป์แสดงความสนใจที่จะลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีมาตั้งแต่ช่วงต้นปี 2530 และเคยลงชิงตำแหน่งตัวแทนพรรคปฏิรูป ลงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปี 2543 แม้ว่าจะแสดงความต้องการมานาน